สวัสดี สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ พี่เนาะ มาอยู่กับพี่นิว เรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับผม วันนี้ก็จะมาอธิบายกับชื่อช่อง YouTube ก่อนนะครับผม เนาะ ก็ชื่อช่อง YouTube ของพี่ก็ อย่างว่าตอนแรกพี่จะตั้งชื่อเป็นชื่อ FPS 7 นะครับผม FPS 7 Gamer นะครับผม ก็คือมันก็จะเหมือนกับเป็นร้านแบบฝากขายอะไรประมาณนี้เนาะ ฝากขาย FPS ฝากขายเกมแนว FPS นะครับผม เกมเมอร์ก็เกี่ยวกับการแคปเกมนั่นเองนะครับ ก็จะมีความหมายตรงตัวตามนี้นะครับผม แต่พี่ดันรีบกดเกินนะครับผม ก็เลยกลายเป็นว่าได้แค่ FPS Gamer นะครับผม ก็เลยซวยเลยนะครับ ก็กำลังเซ็งอยู่เหมือนกันนะครับผมว่า เฮ้ย จะแก้ยังไง มันแก้ไม่ทัน มันแก้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องทนใช้แบบนี้ไป 3 เดือนนะครับผม แล้วก็พี่ก็จะเปลี่ยนเป็น FPS 7 Gamer นั่นเองนะครับ ก็ชื่อนี้ก็คิดไว้สักระยะแล้วแหละครับ ว่าชื่อ FPS 7 Gamer นะครับผม ก็อธิบายให้ฟังแล้วนะครับว่าทำไมพี่ถึงเปลี่ยนเป็นชื่อนี้นะครับผม สำหรับหลายๆคนนะผมก็ บอกว่าเปลี่ยนชื่อนี้ทำไมเปลี่ยนชื่อเหมือนช่องเกรียน คือพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เผอิญว่าพี่ตอนนั้นคือแบบไม่ค่อยมั่นใจด้วยไง ก็เลยแบบทำพลาดไปนะครับผม ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็ยังมีอีกก็คือ ช่วงนี้นะครับผมก็จะมีคนที่แอบอ้างเป็นพี่เยอะนะครับผม สาเหตุหลักๆที่พี่เปลี่ยนชื่อช่องนะครับ คือมีคนแอบอ้างเป็นพี่เยอะเกินไปนะครับผม จนตัวพี่เดือดร้อนแล้วนะครับ พี่ก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อช่องนะครับผม เพื่อความสบายใจนะครับผม ก็เลยเปลี่ยน แต่ดันไปเปลี่ยนและผิดพลาดนะครับผม ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็แค่มาอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนชื่อนะครับผม <coughs> ครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขออภัยผู้ติดตามทุกคนมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ